บทที่ 96 คุณไอรีนลองรับไปดูสิคะ ฉันเป็นผู้แอบถ่ายภาพเหล่านี้ไว้เอง เพื่อจะให้คุณเพลิงรับผิดชอบในตัวของน้องสาวฉัน หล่อนยัดเยียดส่งให้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเอื้อมมือออกไปรับ ไอรีนลังเลอยู่ครู่ใหญ่ แล้วจึงตัดสินใจรับมา พอแลเห็นภาพต่างๆที่อยู่ในซองนั้น ใบหน้าของเธอก็ต้องแดงและซีด สลับกันเพราะความโกรธ ความละอายอดสูในการกระทำของสามี เพลิง ลินไม่นึกเลยว่าคุณ รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ แต่ไม่ต้องการแสดงอะไรให้ผู้เป็นแขกล่วงรู้ เธอส่งภาพทั้งหมดคืนให้เขียด หล่อนส่ายหน้า คุณจะเก็บไว้ก็ได้ค่ะ เผื่อสามีของคุณปากแข็ง คุณจะได้ยืนยันกับเขาได้ ขอบคุณค่ะ ไอรีนรับไว้ ฉันไม่อายคุณหรอกค่ะ ว่าการที่ฉันถ่ายภาพเหล่านี้ไว้ก็เพื่อผูกมัด ให้คุณเพลิงรับผิดชอบในตัวของน้องสาวฉัน โดยขู่ว่าจะนำมาให้ดู แต่อะไรคะ แต่คุณเพลิงกลับไม่แคร์ค่ะ เพลิงบอกคุณอย่างนั้นเหรอคะ ไอรีนถามเสียงหอบที ไม่ได้บอกหรอกค่ะ เขาเพียงแต่หัวเราะเยาะฉัน และพูดว่าก็ดี ถ้าฉันจะช่วยให้เขาเป็นอิสระเร็วขึ้น เขาจะได้แต่งงานกับใคร เขาถามเสียงดัง ดวงตาลุกโรจน์ คุณเพิงเอ่ยชื่อผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ชื่ออะไร คุณไขแสงจำได้ไหมคะ สาวเลือดผสมรีบถามจนแทบจะลืมหายใจ เอ ฉันไม่แน่ใจนักหรอกค่ะ เพราะคุณเพิงเอ่ยออกมาเหมือนพลั้งปากเพียงเท่านั้น ดูเหมือนจะเป็นคุณ แกล้งชะงักไว้เพียงนี้ คุณอะไร คุณแพรค่ะ ใช่แล้ว ถ้าฉันได้ยินไม่ผิด คุณแพรแน่ๆค่ะ คุณแพร ไอรีนพึมพำ เสียงเครือสถาน กัดริมฝีปากตนเองจนห่อเลือด เพื่อสะกดกั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลริน อย่านะ ไอรีน อย่าร้องไห้ ให้ขายหน้าเขา เฝ้าเตือนตนเอง ไม่ว่าจะเจ็บปวดอย่างไร เธอก็จะไม่แสดงความอ่อนแอ พ่ายแพ้ออกมาให้เป็นผู้เป็นแขกแปลกหน้าแลเห็น ถูกแล้วค่ะ เขียดตอบรับ แล้วก็เอ่ยถามว่า คุณเคยพลั้งปากพูดอะไรกับคุณ คุณเพลิงเคยพลั้งปากพูดอะไรกับคุณถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าคะ หญิงสาวเจ้าของบ้านส่ายหน้า พลางพูดสรุปเป็นการขอยุติการสนทนาว่า ฉันมีธุระที่จะต้องทำ เรื่องทั้งหมดเมื่อเพลิงกลับมาฉันจะพูดกับเขา ขอโทษ พูดจบ เธอก็ลุกผุดลุกขึ้นยืน และเดินออกไปจากห้องรับแขกอย่างรวดเร็ว จนเกือบไม่ได้ยินคำขอบคุณของผู้เป็นแขก เขียดยิ้มเยาะ ยักไหล่ ไล่หลังของไอรีนอย่างสุขสมใจในชัยชนะของหล่อน คราวนี้แม่แหม่มขี้โรคคงจะอายุสั้นเข้าอีกเพราะความตรอมใจ ไอรีนอยากจะคิดว่าเธอเดินได้เป็นปกติเช่นเดิมแล้วเพราะเธอได้เดินกลับมายังห้องพักผ่อนได้อย่างรวดเร็วเช่นคนทั่วไป พอมาถึงเธอก็ทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้นวมตัวยาวเหวี่ยงพังทั้งหมดไปกลางห้องหยาดน้ำตาไหลพร่างพรูเพราะหมดความจำเป็นที่จะสะกดกั้นมันไว้มือทั้งสองบีบกันแน่นและแล้วเธอก็สะอื้นออกมาดังๆเพราะความเจ็บใจแค้นใจเสียใจ น้อยใจและผิดหวังสารพัด คุณแพรคุณหมอแพรทองทำไมคะทำไมต้องเป็นคุณหมอด้วย เธอตะโกนก้องอยู่ในใจ เพลิงคุณกำลังจะทิ้งรินไปคุณไม่ได้รักริน ปวดตรงหัวใจราวกับจะแตกแยกออกเป็นเสี่ยงๆเอามือกดไว้ก็ยังไม่ยอมหายซ้ำทวีความปวดมากขึ้นอากาศที่จะอยู่รอบๆกายดูเหมือนจะเหลือน้อยลง ในที่สุดความรู้สึกของเธอก็ดับวูบร่างผงะมาเบื้องหน้าและล้มลงกับพื้นห้องเสียงล้มของไอรีนทำให้นุ่มกับแม่ละม่อมพากันวิ่งตลั่นเข้ามาในห้องนั้นครั้นเห็นภาพนายสาวนอนสิ้นสติอยู่กับพื้นห้องก็พากันตกใจจนหน้าซีด คุณไอรีน คุณผู้หญิง หญิงต่างวัยทั้งสองคนอุทานพร้อมกันแล้วก็ปราดเข้าไปช่วยกันประคองให้เธอนั่งบนเก้าอี้ คุณผู้หญิงเธอเป็นอะไรไปจ๊ะนะเธอไม่รู้สึกตัวนี่ นุ่มถามซุ้มเสียงสั่น คงจะเป็นลมไป แกไปเรียกพวกเราเข้าเร็วนุ่มแล้วก็หายาดมละลายยาหอมมาด้วย แม่ละม่อมบงการและเฝ้านวดเฟ้นไอรีน อีกครู่ต่อมาพวกสาวใช้ก็พากันเข้ามาในห้องนั้นบ้างก็นำพิมเสนเข้ามาบ้างก็ยาหอมยาดมแล้วแต่ใครจะนึกอะไรได้ นุ่ม หญิงแม่บ้านวัยกลางคนส่งเสียงเรียกนุ่มเมื่อเห็นนายสาวไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัว นุ่มรีบปราดเข้ามาหาโดยไม่ยอมให้เรียกเป็นซ้ำเป็นครั้งที่สอง โทรศัพท์ไปเชิญคุณหมอมาด่วนไปเพราะถ้าจะไม่ได้การแน่คุณไอรีนไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัว จ้ะอ๋อแล้วก็โทรไปตามบริษัทหาตัวคุณผู้ชายด้วยนะเรียนให้ทราบเรื่องคุณผู้หญิง จ้ะ นุ่มรับคำพลางจัดการตามนั้นอย่างรีบด่วนอีกครู่ต่อมาก็ได้เข้ามารายงานแม่ละม่อมว่า คุณหมอบอกว่าเธอจะรีบมาด่วนค่ะแต่คุณผู้ชายยังไม่เจอไม่รู้ว่าท่านไปไหน แล้วสั่งใครไว้หรือเปล่าว่าเผื่อคุณผู้ชายกลับมาให้ช่วยบอกด้วยว่าคุณผู้หญิงไม่สบาย สั่งจ้ะ ดีแล้วเจ้าประคุณขอให้คุณหมอมาเร็วๆเถิด แม่ละม่อมบนบานศาลกล่าวเพราะความรักความห่วงใยไอรีน แพรทองมาเร็วทันความใจร้อนของแม่ละม่อมซึ่งพอทุกคนเห็นเธอก็ค่อยหายใจสะดวกขึ้น หญิงสาวไม่ยอมพูดจาทักทายกับใคร ลงมือตรวจอาการของไอรีนในทันทีแล้วก็ฉีดยาให้เมื่อฉีดยาเรียบร้อยแล้วเธอจึงได้ถามแม่ละม่อมว่า มีอะไรเกิดขึ้นจ๊ะทำไมคุณไอรีนถึงได้เป็นอย่างนี้ อีฉันไม่ทราบหรอกค่ะได้ยินเสียงเหมือนอะไรล้มอีฉันกับนุ่มก็วิ่งมาดูและเห็นคุณผู้หญิงนอนนิ่งสิ้นสติอยู่ข้างล่าง แม่ละม่อมตอบเท่าที่รู้เห็น ก่อนที่คุณไอรีนจะสิ้นสติไปมีใครรู้บ้างไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ คุณหมอสอบถามอีกนุ่มจึงตอบว่า เท่าที่ทราบตอนแรกคุณไอรีนคุยกับแขกค่ะแล้วทำไมถึงได้มาเป็นลมก็ไม่ทราบ อ๋อ มีแขกมาหาคุณไอรีนหรือ ค่ะ แขกผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงค่ะ พอได้ยินคำตอบของนุ่มก็เริ่มรู้สึกเอะใจสงสัยในทันที ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนุ่มรู้จักไหมจ๊ะ ไม่รู้จักค่ะ แพรทองพยักหน้ารับรู้อยากจะมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือเขียด ไอรีนจึงได้มีอันเป็นไปเช่นนี้ คุณผู้หญิงเธอเป็นยังไงบ้างคะ แม่ละม่อมถาม เดี๋ยวก็รู้สึกตัวจ้ะฉันฉีดยาให้แล้วนี่คุณเพิงไม่อยู่เหรอจ๊ะ ไม่อยู่ค่ะให้นุ่มโทรไปตามบริษัทก็ไม่พบไม่ทราบว่าเธอหายไปไหน หญิงสาวพยักหน้ารับรู้อีกครั้งพร้อมทางรู้สึกขุ่นขวางไฟมากขึ้น พอรับโทรศัพท์คุณหมอก็คงรีบมา แม่ละม่อมถามเมื่อแลเห็นคุณหมอแต่งกายต่างกว่าทุกครั้งที่มาด้วยปกติแล้วเธอจะสวมกระโปรงเรียบร้อยไม่เคยสวมกางเกงแต่วันนี้คุณหมอสวมกางเกงปลายบานสีเหลืองและเสื้อผ้าดอกสีสวยสดใสเข้ากับสีของกางเกง จ้ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เกรงว่าจะช้าไปเลยไม่ค่อยเรียบร้อย เธอออกตัวพร้อมกับยิ้มน้อยๆไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหมอแต่งอย่างนี้น่ารักออก แม่ละม่อมพูดอย่างจริงใจ น้าม่อมกับเด็กๆจะไปพักผ่อนหรือไปทำอะไรก็ไปเถอะจ้ะฉันจะอยู่กับคุณไอรีนเอง แพรทองบอกอย่างใจดีเมื่อมีหมอมาอยู่ใกล้ๆทุกคนก็พากันอุ่นใจโล่งใจ ขอบพระคุณคุณหมอเหลือเกินค่ะ พอเห็นคุณหมอมาอีฉันรู้สึกเหมือนเห็นพระมาโปรด แม่ละม่อมพูด ต่อจากนั้นทุกคนก็เลี่ยงไปพักผ่อน ทิ้งให้แพรทองอยู่กับไอรีน ขณะที่นั่งครุ่นคิดอะไรต่อมิอะไรเพลินอยู่นั้น สายตาของแพรทองก็เหลือบไปเห็นซองสีขาว ซึ่งมีภาพถ่ายของเขียดกับไฟ ที่ไอรีนขว้างทิ้งเข้าไปโดยบังเอิญ เธอจึงเดินไปหยิบมาดู ครั้นแลเห็นภาพที่แลบออกมา เธอก็เข้าใจทุกอย่างตลอด เขียดได้มาพบไอรีนที่นี่จริงๆตามที่คาดคะเนไว้ ช่างร้ายกาจเหลือเกิน หญิงก็ร้าย ชายก็ชั่ว เธอชิงชังเขียดและขุ่นแค้นไฟ พร้อมกันนี้ก็รู้สึกเวทนาสงสารไอรีนจับใจ เขียดคงจะใช้เล่ห์มารยาเจรจาเชื่อเฉือนหัวใจของไอรีน จนเธอไม่สามารถที่จะทนฟังได้ ไฟ ฉันไม่เคยโกรธเกลียดเธอครั้งไหนเท่าครั้งนี้ หากเป็นผู้หญิงอื่นก็ช่างเถิด นี่เป็นเขียด ซึ่งเธอเคยบอกฉันว่าเกลียดหล่อน <laughs> สัญชาติของผู้ชาย จบบทที่ 96